สวัสดีครับ ผมเด็กชายสวัสดิ์ ยื่นสมบัติครับ วันนี้ก็จะมาทำน้ำหอมระเหยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับก็คือตะไคร้นะครับ แล้วก็น้ำครับ หม้อของเราจะเป็นหม้อไฟฟ้านะครับ แล้วก็ที่รองน้ำไอไอน้ำครับ ให้เราใส่น้ำลงไปในหม้อก่อนนะครับ อันนี้ก็เราจะใช้เป็นตะไคร้นะครับ ก็เอาตะไคร้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับ
A few moments later.
ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วครับ ไอ้ที่มันเป็นก้อนๆอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมาทำเป็นน้ำหอมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเทใส่นี่นะครับ
A few moments later.
แล้วก็เอามาใส่เพื่อเอาอีกนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนตะไคร้ใหม่นะครับ เพื่อให้กลิ่นมันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเพียงพอนะครับ
A few moments later.
นี่นะครับ ก็สกัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ ก็มีกลิ่นอยู่นิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะบรรจุใส่ที่ใส่กันเลยนะครับ ก็ใช้สลิงดูดนะครับ นี่นะครับ ก็บรรจุเรียบร้อยนะครับ สำหรับรายงานนี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ขอบคุณครับ